สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเสริมแหนบให้กับรถ Isuzu All New นะครับ คันนี้เป็นรถโฟร์วิลนะครับ ซึ่งเขาย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วนะครับ จะให้ดูครับ คันนี้เป็นโฟร์วิลนะครับ ย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบ แต่ว่ารถลูกค้าหรือว่ารถของลูกค้านั้นเนี่ยบรรทุกได้น้อยนะครับ เนื่องจากเสริมแหนบมาเป็นแหนบ สิบสอง มิล ข้างละสามแผ่นนะฮะ ก็บรรทุกได้นิดหน่อยก็นั่งเพลาแล้วครับ ลูกค้าอยากให้บรรทุกได้ระดับ สี่ ตันครับ นี่ฮะ ช่วงล่างประมาณนี้ครับ จุดยืดหยุ่นห่างประมาณหนึ่งนิ้ว แต่จุดลูกยางนั่งเพลานั้นห่างประมาณแค่สองนิ้วครึ่งไม่ถึงสามนิ้วประมาณนั้นนะฮะ ดังนั้นเวลาเราใส่ของไปนิดนึงเนี่ย มันก็จะนั่งเพลาง่ายนะครับ เนื่องด้วยรถโฟร์วิลเนี่ยแหนบจะยาวนะฮะ แล้วถ้าเราใส่แหนบกระดานแบบบางเข้าไปนั้น เขาก็จะบรรทุกไม่ได้อย่างที่ลูกค้าต้องการ ลูกค้าต้องการเอาไปบรรทุกประมาณสี่ตัน นะครับ ก็ต้องใช้แหนบที่หนากว่านี้นะครับ ใช้แหนบที่หนากว่านี้นิดนึง ด้านหน้านะฮะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหน้า แหนบจะชิดกันนะฮะ แหนบจะชิดกันเลย จะทำให้รถเบานั้นขับแข็งกระด้างนะฮะ เห็นไหมครับ ลูกยางเขายันเลยนะฮะ ดังนั้น ถ้าขับรถเบาเนี่ยจะมีความแข็งกระด้างเนื่องจากแหนบกระดานนั้นทำงานด้วยช่วยรับน้ำหนักด้วยเลย เพราะว่าลูกยางนั้นขึ้นไปติดกับด้านบนเลย แหนบชุดล่างแหนบชุดบนจะทำงานพร้อมกัน นะครับ ดังนั้นเราต้องเซตให้มีช่วงเด้งช่วงห่าง รถเบาจะได้ขับนิ่มได้ตามปกตินะครับ แต่ว่าจะเซตให้มีช่วงเด้งช่วงห่างมากไม่ได้ เพราะว่ารถโฟร์วิลเนี่ยเมื่อย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วเนี่ยนะฮะจะให้เพื่อนๆดูครับ จุดลูกยางนั่งเพลาเนี่ยเขาจะห่างอยู่นิดเดียวนะครับ นะลูกยางนั่งเพลาเขาจะห่างจากคัสซีแค่นิดเดียว ก็คือเขาจะมีจุดรับน้ำหนักน้อยอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นรถคันนี้นะฮะเราก็จะ ทำการเสริมแหนบเข้าไปใหม่ ซึ่งลูกค้าเขามีแหนบมาแล้วนะครับ เป็นรถโฟร์วิลนะครับ ทำการย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบ แล้วก็ทำการโหลดเตี้ยลงมานิดนึง จะให้ดูครับโฟร์วิลนะจ๊ะ โอ้โห รถโฟร์วิลเอามาแต่งโหลดเตี้ยอย่างนี้ก็สวยดีนะครับ นี่ฮะโฟร์วิลนะครับ ดูครับ โอ้โห สุดยอด โฟร์วิลโหลดเตี้ยครับ อืมก็สวยดีนะ ถ้าโหลดเตี้ยแล้วก็เอาไปใช้งานได้ตามปกติแต่ว่าในการปรับแต่งรถที่ ย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วเนี่ยนะครับ ค่อนข้างที่จะเรื่องเยอะอยู่พอสมควรนะฮะ <laughs> ซึ่งจะเป็นปัญหา นะครับ เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเสริมแหนบเพื่อให้บรรทุกได้อย่างที่เราต้องการ ลูกค้ามีแหนบยี่สิบมิลมาให้เรานะครับ ทั้งหมดสิบแผ่น เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำการเสริมแหนบให้ แล้วก็จะจัดทรงให้นิดหน่อยก็คือท้ายเนี่ยต้องสูงกว่านี้ ซึ่งถ้าท้าย ต่ำแบบนี้ ต้องบอกว่า <laughs> บรรทุกได้ไม่มากหรอกครับอันนี้เขาใส่ยางโตนะแต่เดี๋ยวเขาจะไปใส่ขอบสิบห้านะครับพรุ่งนี้คันนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นล้อสิบห้าด้วยนะครับ ก็ยางก็จะเล็กกว่านี้ซุ้มก็จะห่างยางจะห่างซุ้มประมาณสักสี่นิ้วสอดได้นะครับหรือห้านิ้วได้ ดังนั้นคันนี้ถ้ามีช่วงยืดหยุ่นน้อยเนี่ยนะครับ เขาจะรับน้ำหนักได้ไม่เต็มที่ เราต้องให้เขาสูงกว่านี้สักนิดนึงนะฮะเราต้องยืดช่วงเข้าไปหนึ่งนิ้วหรือหนึ่งนิ้วครึ่งเพื่อจะให้เขามีจุดรับน้ำหนักให้ได้มากกว่านี้อีก ซึ่งถ้าเราจะเสริมแหนบเข้าไปเนี่ย นะฮะมองดูเหมือนง่ายนะ เสริมแหนบเข้าไปข้างละห้าแผ่นเนี่ยยี่สิบมิลเนี่ยดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ <laughs> ไม่ง่ายอย่างที่คิดนะฮะคุณดูครับจุดลูกยางนั่งเพลาห่างประมาณสองนิ้วครึ่ง นะฮะแล้วช่วงเด้งตรงนี้หายหายไปหนึ่งนิ้ว เหลือเท่าไหร่ครับทีนี้ เหลือหนึ่งนิ้วครึ่ง เอาละฮะ แล้วจะใช้แหนบอะไร แหนบยี่สิบมิลข้างละห้าแผ่น จะยืดหยุ่นได้แค่หนึ่งนิ้วครึ่งจะรับน้ำหนักได้สี่ตันเหรอครับ ก็ไม่ง่ายนะครับ ไม่น่าจะได้ครับ ดังนั้นตรงเตงเราต้องเปลี่ยนครับ เราต้องเปลี่ยนให้เป็นตรงเตงสูง นะฮะอย่างน้อยๆก็ต้องสูงกว่าเดิมประมาณสองนิ้ว ในระดับที่ผมคิดไว้นะ น่าจะต้องสูงกว่าเดิมนะครับสูงมากก็ไม่ได้ตรงเตงจะตั้งอีกนะครับตรงเตงเขาเนี่ยถ้าเราย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วตรงเตงเขาจะค่อนข้างตั้งเห็นไหมฮะ อืมเราก็จะเปลี่ยนให้ประมาณน่าจะสูงกว่าเดิมสองนิ้วนะครับเพราะเราจะต้องยืดช่วงการบรรทุกให้เขาอีกนะครับแล้วเดี๋ยวเขาใส่ล้อสิบห้ารถก็จะเตี้ยลงมานะตอนนี้ก็ใส่ล้อโตนะครับ โอเคเนาะฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับรถโฟร์วินที่ย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วนะครับ เพื่อนๆหลายคนที่ขับรถ Highlander Prerunner ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็แล้วแต่ นะครับเมื่อสักครู่นี้ผมก็คุยกับ เอฟ ซี ที่ขับ Ford นะครับซึ่งเป็น Ford ตัวสูง แล้ว ย้ายเพลาแบบนี้เหมือนกัน นะฮะต้องบอกเลยว่า บางครั้ง การเสริมแหนบมา บรรทุกไม่ได้อย่างที่ลูกค้าต้องการเนี่ยก็มีเยอะมากซึ่งทางอู่ปริชาติเพลาลอยของเราเนี่ยต้องบอกว่าเรา ปรับแต่งแล้วก็แก้ไขใหม่ให้กับลูกค้าเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะเข้าใจว่าเมื่อเป็นรถตัวสูงแล้วโหลดเตี้ยลงมาแล้วเนี่ยนะฮะแล้วก็เสริมแหนบแบบปกติเหมือนรถเตี้ยทั่วๆไปเนี่ยมันจะบรรทุกได้เหมือนรถตัวเตี้ยทั่วๆไป นะฮะ ไม่ใช่นะครับ เพราะอะไร ดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกจุดหนึ่ง คือการที่เราจะย้ายนะครับการที่เราจะย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบนั้นเนี่ย มันมี เอ่อเขาเรียกว่าองค์ประกอบเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าจะย้ายนะผมแนะนำนะครับ ฐานเพลาตัวเนี้ยต้องให้มัน ต้องให้มันเตี้ยที่สุด ให้มันเข้าไปใกล้ชิดแหนบที่สุดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอมุดนิดนึงเห็นไหมครับ ฐานเพลาตัวเนี้ย ฐานตัวรับเพลาเนี่ยต้องพยายามให้เตี้ยที่สุดเลยนะครับเพื่อจะให้เพลาเนี่ยลงมาอยู่ใกล้แหนบมากที่สุด ตรงเนี้ยประมาณเกือบหนึ่งนิ้ว ดังนั้น คุณเสียโอกาสในการบรรทุกของเนี่ยหนึ่งนิ้วผ่านไปแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับว่าตรงเนี้ยถ้าคุณย่อลงมาได้หนึ่งนิ้วตรงนี้มันก็จะห่างอีกประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ คือจุดรับน้ำหนักของเรา นะ นึกออกใช่ไหมฮะ พอนึกออกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ผมแนะนำเลยนะถ้าคุณจะย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแบบนี้อย่าลืมนะครับการย้ายเพลาตั้งแต่เพลามันอยู่ใต้ล่างแหนบแล้วย้ายขึ้นไปอยู่ข้างบนเนี่ยถ้าใช้ฐานรับเพลาแบบนี้ มันจะทำให้รถของคุณ มีช่วงยืดหยุ่นได้น้อยเนี่ยนะฮะลองดูเลยครับ <laughs> สองนิ้วสอดนิดหน่อยเองเห็นไหมครับดังนั้นตรงนี้มีแค่สองนิ้วครึ่ง ช่วงยืดหยุ่นตรงนี้ หนึ่งนิ้วไปแล้ว ดังนั้นหนึ่งนิ้วตรงนี้ที่เขาเอาไปวิ่งสำหรับรถเบาเนี่ยนะฮะมันไม่ได้รับน้ำหนัก มันรับน้ำหนักแค่เฉพาะรถเบาดังนั้นไอ้จุดยืดหยุ่นหนึ่งนิ้วตรงนี้มันก็ยืดหยุ่นได้หนึ่งนิ้วด้วยกันครับ ดังนั้นคุณคิดเอาว่าหนึ่งนิ้วกว่าๆตรงเนี้ยคุณจะเสริมแหนบแบบไหนเสริมแหนบกี่มิลกี่แผ่นดีเพื่อจะให้มันยืดหยุ่นได้หนึ่งนิ้วของมันตรงนี้หรือหนึ่งนิ้วครึ่งเนี่ยให้มันรับได้สี่ตัน แหนบแค่นี้ทำไม่ได้ครับ สิบสองมิล สามแผ่นทำไม่ได้ครับ ยังไงก็นั่งเพลา นะฮะ ถ้าเราเซตแหนบแล้วหรือว่าเราเสริมแหนบแล้วแล้วเราไปบรรทุกของแล้วเนี่ยถ้ามันนั่งเพลามันก็ไม่ดีครับ รถส่วนใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นรถเพลาเดิมเนี่ยถ้ามันนั่งเพลาบ่อยๆมันจะทำให้เพลาเราคดง่ายนะครับ ลูกค้าที่มาติดตั้งวางเพลาลอยก็คือเขาต้องการให้เพลามันแข็งแรง เพลามันรับน้ำหนักได้ดี แบกน้ำหนักได้เยอะโดยที่เพลาจะไม่เกิดอันตราย หรือไม่เกิดความเสียหายนะครับ นี่ฮะ แหนบรับน้ำหนักตรงนี้ เกือบไม่ได้รับน้ำหนักที่หัวนะครับ เพราะว่าเขาดัดแหนบขึ้นแล้วมันจะสั้นนิดนึง โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราปรับแต่งให้นะครับ ก็ฝากติดตามชมนะสำหรับรถตัวสูงที่ย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็จะเจอปัญหานี้ก็คือการบรรทุกไม่ได้อย่างที่ลูกค้าต้องการนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้ใหม่นะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าทรงรถต้องเปลี่ยนไป ก็คือจะต้องสูงขึ้น ต่ำแบบนี้ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าแหนบ ยี่สิบ มิลแล้วจะทำให้รับน้ำหนักได้ สี่ ตัน โดยที่เตี้ยแบบนี้คงจะยากนะครับ โอเคนะ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวคันนี้พรุ่งนี้ทำแบบไหนอย่างไร แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายโพสต์ให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันอีกรอบหนึ่ง สำหรับรถตัวสูงที่ย้ายเพลาขึ้นไปอยู่บนแหนบแล้ว ก็คือการทำเตี้ย ก็มีองค์ประกอบเยอะแยะมากมายในการที่จะ จัดแต่งเรื่องแหนบนะครับ แต่ถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องรถจะสูงขึ้นอีกนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะฮะเราทำให้ได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้รอติดตามชมนะคันนี้น่าจะเปลี่ยนเป็น กระทะล้อขอบสิบห้านะครับ ลูกค้าก็น่าจะมียางมาแล้วนะครับ นี่ฮะยางเขาก็น่าจะใส่ล้อสิบห้ายางคู่นี้นะครับ โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ อู่ปาริชาตเพลาลอย พิกัดอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถตัวเตี้ยหรือรถตัวสูงนะครับ ก็ทักทายมาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณครับ